หนัก คัดเลือกเอาหน่วยบานที่มีน้ำหนักเท่ากันทุกหน่วย และได้นำไปจัดเรียงไว้ตามลำดับ อยู่บนห้องหับทางด้านนอกของแต่ละหน่วยตุ้มเป็นที่เรียบร้อย เพื่อรับประกันความโปร่งใสในการออกเลขรางวัลแต่ละครั้ง แม่นได้มีคณะกรรมการมาจากเจ็ดภาคส่วนเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน ปฏิบัติหน้าที่กวดกาความพร้อมของอุปกรณ์แต่ละชนิด ร่วมเฮ็ดกิจกรรมการออกเลขรางวัล และเซ็นยั่งยืนผลของการออกเลขรางวัล ตามตัวจริงไว้เป็นหลักฐาน และในขณะนี้การกวดกาความพร้อมของอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลแต่ละชนิด ก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปขอเชิญพนักงานถือขันเลขบัตรได้ออกมาประจำหน้าที่ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่หนึ่ง ได้แก่บัตรหมายเลขหกขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่สอง ได้แก่บัตรหมายเลขสี่ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่สาม ได้แก่บัตรหมายเลขสองขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่สี่ ได้แก่บัตรหมายเลขหนึ่งขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่ห้า ได้แก่บัตรหมายเลขห้าและขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่หกซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ได้แก่บัตรหมายเลขสาม พนักงานออกเลขรางวัลแม่นจะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มตามหมายเลขบัตรที่ตนเองจกเสียงได้ ขณะนี้พนักงานออกเลขรางวัลก็ได้ประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่หน่วยตุ้มถึงหกหน่วยตุ้มให้ครบหน่วยตุ้มละสิบหน่วยบานซึ่งจะเริ่มบรรจุแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขศูนย์ หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า หน่วยที่หกหมายเลขหก หน่วยที่เจ็ดหมายเลขเจ็ด หน่วยที่แปดหมายเลขแปด หน่วยที่เก้าหมายเลขเก้า และหน่วยที่สิบหมายเลขศูนย์ การบรรจุหน่วยบานเข้าใส่หน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มก็ได้ครบหน่วยตุ้มละสิบหน่วยบานเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันเป็นครั้งที่หนึ่ง
ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลมีคือดังนี้ หนึ่ง ขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี สอง คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ สาม คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงการเงิน สี่ คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ ห้า คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงยุติธรรม และหก คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ขอเรียนเชิญ คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลทั้งหกภาคส่วน จะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัล เพื่อร่วมกิจกรรมกดเสียงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บ่อนห้องหับทางด้านนอก หน่วยตุ้มละหนึ่งหน่วยบาน หลังจากนั้นพนักงานออกเลขรางวัล จะได้นำเอาหน่วยบานทั้งหกหน่วยบานไปบรรจุรวมกันใส่อุปกรณ์วงกลม ในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ก็ได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันอีกเป็นครั้งที่สอง จุดประสงค์ในการนำเงินทุนที่ลาวพัฒนา เพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์ของผู้ที่มาเสี่ยงโชคซื้อรางวัล สร้างเวียกเฮ็ดงานทำและรายได้ให้แก่ผู้ขายหวย โดยเอาเงินสัดส่วนหนึ่งคืนสู่ระบบการเงินและธนาคาร ทั้งเป็นการสร้างรายรับของงบประมาณของรัฐ เคียงคู่ไปกับการเพิ่มผลประโยชน์ให้แก่สังคม และอีกด้านหนึ่งก็เพื่อจำกัดการพนันต่างๆที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ได้กดเสียงให้ในบานตกลงมาสู่บ่อนห้องหับทางด้านนอก หน่วยตุ้มละหนึ่งหน่วยบาน ขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ต่อไปขอให้พนักงานถือขันขึ้นไปหับเอาหน่วยบานที่อยู่บนห้องหับทางด้านนอก เพื่อนำไปบรรจุรวมกันใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก การบรรจุในบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลมก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลัก พร้อมทั้งบรรจุในบานเลขเสียงเข้าใส่อุปกรณ์ มีทั้งหมดหกหน่วยบาน ซึ่งจะเริ่มแต่หมายเลขหนึ่งหาหมายเลขหก หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า และหน่วยที่หกหมายเลขหก การบรรจุในบานเข้าใส่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการ ผู้ตางหน้าจากกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ได้ให้เกียรติขึ้นมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักขอเรียนเชิญ ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นขั้นที่หนึ่ง หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักข้างที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขหก ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขหกพร้อมทางคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้นที่หนึ่ง จุดประสงค์ในการดำเนินธุรกิจหวยพัฒนาแม่นเพื่อระดมทุนจากสังคมเข้าในการพัฒนาประเทศชาติโดยการสร้างบรรยากาศให้ประชาชนได้ผ่อนคลายอารมณ์โดยการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยความสมัครใจ และอีกด้านหนึ่งก็เพื่อจำกัดการพนันต่างๆที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับ อยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นขั้นที่สอง หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักขั้นที่สอง ได้แก่หมายเลขหนึ่งขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขหนึ่งพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้นที่สอง การจัดตั้งออกเลขรางวัลหวยพัฒนามีรวมศูนย์อยู่บันเดียวอยู่ที่บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาบ้านทุ่งขันคำเมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทน์และจะนำใช้ผลการออกเลขรางวัลเป็นเอกภาพกันในขอบเขตทั่วประเทศ ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาในบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักแสน ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นขั้นที่สาม หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักขั้นที่สาม ได้แก่หมายเลขห้าขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขห้าพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้นที่สาม การออกเลขรางวัลหวยพัฒนา นอกจากจะมีการถ่ายทอดสดทางโทรภาพและทางวิทยุกระจายเสียงท่านยังสามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook ลาวลอตเตอรี่ไลฟ์ซึ่งท่านสามารถติดตามรับชมและรับฟังได้ตามช่องทางที่ท่านสะดวก ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาในบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบ ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นขั้นที่สี่ หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักขั้นที่สี่ ได้แก่หมายเลขสองขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสองพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้นที่สี่ ภายหลังสำเร็จการถ่ายทอดสดยังจะได้มีการแจ้งผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบตื่มทางหนังสือพิมพ์ในมื้อถัดไปเช่นหนังสือพิมพ์เมืองจันทน์ใหม่หนังสือพิมพ์ประชาชนและหนังสือพิมพ์ประเทศลาว ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับ อยู่ที่ตำแหน่งหลักหมื่น ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นขั้นที่ห้า หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่ห้า ได้แก่หมายเลขสาม ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสามพร้อมทั้งคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้นที่ห้า เงื่อนไขในการรับรางวัลหวยพัฒนาใบหวยต้องมาอยู่ในสภาพปกติ บ่จีขาดเปื้อนเปื้อนหรือมีรอยปลอมแปลงใดๆ ท่านจึงสามารถรับเอารางวัลได้ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาในบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับ อยู่ที่ตำแหน่งหลักพัน และหน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักก็เหลือเพียงหน่วยเดียวเท่านั้น ขอขอบใจนำคณะกรรมการ หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่หกซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ได้แก่หมายเลขสี่ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสี่พร้อมทั้งคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม ขอเรียนเชิญคณะกรรมการได้ย่อคันยกเพื่อเหตุให้หน่วยบานตกลงมาสู่บ่อนห้องหับทางด้านนอก ขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับ อยู่ที่ตำแหน่งหลักห้อย
ขณะนี้หน่วยบานทั้งหกหน่วยบานก็ได้ถูกนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับตามตำแหน่งที่จกเสียงได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอพนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและทำการไขหน่วยบานเพื่อเสนอผลของการออกเลขรางวัลอย่างเป็นทางการ ในเวลานี้ พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าออกข้างวันที่ยี่สิบสองเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้า รางวัลเลขหกโตเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข สาม สาม ห้า เก้า หก สาม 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 ห้า เก้า หก สาม เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข สาม ห้า เก้า หก สาม สาม ห้า เก้า หก สาม เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข ห้า เก้า หก สาม ห้า เก้า หก สาม เลขสามตัวได้แก่หมายเลข เก้า หก สาม เก้า หก สาม เลขสองตัวได้แก่หมายเลข หก สาม หก สาม และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสาม หมายเลขสาม ผลการออกเลขรางวัลหวยเลขหกตัวก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแม่นจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า คอยพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่ ในโอกาสต่อไป ขอเฮียนเชิญคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบและให้เกียรติออกมาประจำหน้าที่เพื่อทำการออกเลขรางวัล ขอเฮียนเชิญ สลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า รางวัลที่หนึ่งต้องถือหาหมายเลข สี่เลขหน้าจะสลับอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ หนึ่งเลขท้ายต้องถือกับผลออก มูลค่ารางวัลต่ำสุด หนึ่งตื้อกี่ ถ้ามีเงินรางวัลสะสมแม่นจะได้บวกเพิ่ม สลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า หน่วยที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลข สามแปด หมายเลข สามแปด รางวัลที่สองต้องถูกสี่หมายเลข สามเลขหน้าจะสลับอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ หนึ่งเลขท้ายต้องถูกกับผลออก รางวัลละ ห้าล้านกีบ หน่วยที่สอง ได้แก่หมายเลข สี่สอง หมายเลข สี่สอง รางวัลที่สาม ต้องถูกสามหมายเลข สองเลขหน้าจะสลับอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ หนึ่งเลขท้ายต้องถูกกับผลออก รางวัลละ สองแสนกีบ หน่วยที่สาม ได้แก่หมายเลข ศูนย์เจ็ด หมายเลข ศูนย์เจ็ด รางวัลที่สี่ ต้องถือสองหมายเลข หนึ่งเลขหน้าจะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ หนึ่งเลขท้ายต้องถูกกับผลออก รางวัลละ สามพันกีบ หน่วยที่สี่ ได้แก่หมายเลข สี่ศูนย์ หมายเลข สี่ศูนย์ และรางวัลพิเศษต้องถือหาหมายเลขจะสลับอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ รางวัลละ สิบ ล้านกีบ การบอกจ่ายรางวัลสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า หนึ่งเกมเสี่ยงเงินจ่ายรางวัลเดียวเท่านั้น บ่จ่ายซ้ำซ้อน และหน่วยที่ห้า ได้แก่หมายเลข ศูนย์หนึ่ง หมายเลข ศูนย์หนึ่ง ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการ การออกเลขรางวัล สลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า ก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแม่นจะได้ทวนคืนผลของการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบอีกครั้ง
ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ออกข้างวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า รางวัลเลขหกตัวได้แก่หมายเลข สาม สาม ห้า เก้า หก สาม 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 ห้า เก้า หก สาม เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข สาม ห้า เก้า หก สาม สาม ห้า เก้า หก
ท่านผู้ชมที่เคารพขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมการถ่ายทอดสด ผลการเรียกรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เพื่อรวมท่านทุกท่านได้รับทราบกันเติมอีกครั้งหนึ่งกับเลขเสียงหกโตหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข สาม สาม ห้า เก้า หก สาม เลขเสียงห้าโตหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข สาม ห้า เก้า หก สาม เลขเสียงสี่โตหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข ห้า เก้า หก สาม เลขเสียงสามโตหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข เก้า หก สาม เลขเสียงสองโตหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข หก สาม และเลขหนึ่งตัวท้ายหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลขสาม จากนั้นสืบต่อในการออกเลขสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า ซึ่งออกอยู่ห้าครั้งด้วยกัน ผลการเลขรางวัลมีดังนี้ หมายเลขสาม